เอวัมเมสุตัง เอ
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเส วิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนธัมโมโป โทชนิโกอนาริโยอนัตตสันทิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุโข อนาริโยอนัตตสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโค อันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพ ทายเนพานายสังวัตติอิทังโขปนะเภกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิเวปโยโคทุกโขยามปิจังนรปฏิตามปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะเพกเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหกตาตตราตตราภินันทิเนสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะเพกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสาโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะเพกเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอโก ปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติอิตมโวจะภะคะวะอาตมนาตัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวยากรณาสมิงพันยมาเน
อายัสสมโตโกนัญญา
สวิรชังเวตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกณจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภูมิเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเจนะจิวาโรกาสมินติ
โอมานังเทวา
นังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเท วาสัทธมนุนสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงมริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุนสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภเกณหกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงสุภเกณหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาพลาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงเวหาพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอตาปาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงอตาปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทันสาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงสุทันสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกเนธกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทายเยอนุตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมณเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามมุนาวาเกนะจิวารโรกัสมิ ติ
อิติหะเตนะคะเนนะ
เตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสาโตอาภุคาจิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวติอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทานโยอัญญาสิวัตโพโกนทานโยติอิติหิทังอายัสสมะโตโกนทานญาสอัญญาโกนทานโยตเววนามัง อาโหสิ ติ